อายุ
เฮ้ยมันสูงอายุเลยเหรอ
วันนี้เป็นวันคล้ายวันผู้สูงอายุ
วันครอบครัว
13 เมษายน แล้วก็เป็นวันสงกรานต์แห่งชาติด้วย พวกเราก็เลยมาทำความเคารพผู้ใหญ่ของเราก็คืออากงกับอาม่า
วิ่งกี่วันพี่ วิ่งไปเลยย้อนเลยดิ
นะ
จะเริ่มด้วย
นะนี่อ่ะ
ป๊าป๊านะก็คือเฮียกวง
พูดดิ นี่อ่ะ
จะมารดน้ำให้กับ อากงและอาม่า
เห็นไหม เห็นไหมเป็นตัวต้องเป็นกระดานลงไปตรงๆไอ้โก้แม่งแอนตุ๋ย
นะ
ใกล้
นะดี
ไหนไหนถือก่อน
เสียงดังๆเลยนะคะ
เอามาถือ
นะ ไม่รู้กัน
นี่เยอะ
ใส่นี่แหละ
รบกวนพูดกันเสียงดังๆ
สงกรานต์จ่อยอย่างเดนั่งนั่งหนึ่งนะผมนั่งแกจะลานังจด อยู่
ของ
กระเป๋าแซ่นั่งเด
ละร้อย เรื่องละร้อย
นะ เออ
ต้องเริ่มจากวันแรก5แล้วก็อีกวัน2วันก็ 10 ค่อยๆเพิ่ม
นะ ขออากง อาปากินที่เกียงคังเกียงคัง นะรวมจืออยู่ดี เสียเสียเสียเส้นในสูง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  ไอ้เจี๊ยไอ้โอ๊กเชงซิงเชงซิง
จับไปเลย
อ่า
จับไปเลย
เนี่ย
ให้อาม่าก่อน
นะอาม่ามา
ถือกัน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 
หน้าเล็กเอาออกไหม
สงกรานต์วันผู้ใหญ่วันผู้สูงวัย ลูกๆหลานๆก็ขอให้อาม่านะมีสุขภาพแข็งแรงนะ คิดสิ่งใดสมหวังมีชีวิตร่มรื่นคิดอะไรก็เป็นสุขคิดอะไรเป็น ความดีความชอบนะ อยู่เย็นเป็นสุข ร่างกายแข็งแรงปลอดโรคปลอดภัยไม่มีอะไรนะคนแก่แล้วก็เป็นเรื่องดีนะไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอะไรนะ <laughs> ร่างกายแข็งแรงแข็งแรงนะโอเค
ใส่เสื้อจะสวย
อยู่ให้ลูกให้หลานดีใจดีใจอยู่นานๆอย่าบ่น นะ
เจ๊เฮียงกันไหมหรือว่า
มา เสียเพียงมากเสียเพียงมาก
เฮียงกัน
แต่ว่าต่อไป
มาอายุยืนๆแข็งแรงแข็งแรง
ก็ถ่ายอยู่นะ
อะไรเฮียก็บอกไปหมดแล้ว
ไม่สบายแล้ว
ไม่เป็นไรต่างคนต่างบอกสองเท่าสามเท่า
ถ่ายเป็นรูปบ้างก็ได้ถ่ายเป็นรูปแล้วเดี๋ยวไปลงในไลน์
ผม
บัสช่วยถ่ายเป็นรูปหน่อยแล้วเดี๋ยวไปลงในไลน์
กล้องเธอ
กล้องหมาม้ามันอยู่นี่แล้วไง
แชะแชะแชะเป็นรูปแชะเลย
ขอให้ผม แข็งแรงอยู่นานๆอยากทำอะไรก็ทำอยากได้อะไรก็ต้องได้
โอ้เฟรนเก่งมากเลย
เดี๋ยวพูดเข้าขึ้นได้เลย
มาก็ เรียนหัวเลย
ถือไม่สิ ถือไม่สิ
เออต้องทำหน้าแบบอาโจ้เนี่ย
สงกรานต์นี้นะคะ ขอให้อากง บ่วงสื่ออยู่อีสิ่งที่เกี่ยงคัง อยู่จนถึงอายุ100 ปีนะคะ เป็น
90
90แล้วอยู่ถึง100กว่า
โก้
ไม่เลยไปเลย
ปีก็ได้นะเลยไปเลยเลย100
โก้
ปีไปเลยนะแล้วก็จะได้ไปเที่ยว
โก้ เอามา
ซัวเถากับพวกเราทุกๆปีนะป่าเนาะ สังคาหูรัก
ถ่ายวิดีโออ่ะ
อุ้ย
ขามีแรงเยอะๆจะได้เดิน
ไม่ถ่ายวิดีโอตั้งแต่แรกนี่เหรอ
ไม่ได้
นะคะ
มาถ่ายรูปอย่างเดียว ไปถ่ายรูปออกมา
คุณถามว่าจะได้ดู เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวดิ
หลอกตัวเอง
สงกรานต์นี้นะคะ ขอให้อาม่าของเราสุขภาพแข็งแรง อยู่เป็นมิ่งขวัญกับอากงนะคะ100 กว่าปีเหมือนกัน อยู่ตลอดอายุยืนยาวนะคะ
จริงๆนะคุณก็ไม่ได้ถ่าย
ขาสองข้าง
คุณก็ไม่ได้ถ่ายดีขนาดนั้นหรอก
ขาสองข้างมีแรงเดิน
นี่ไงเห็นไหม
มีแรงเยอะๆ มือสองข้าง
ไม่ได้ดีขนาดนั้น
ให้หายจากเมื่อยๆนะคะ
นั่งนั่งเลยมานั่งตรงนี้เลยนะ
หายเมื่อยอาม่าบอก
ถ่ายข้างบน
มือเมื่อย แต่ตอนนี้หายเมื่อยหมดเลยนะ ขอให้อาม่าสุขภาพแข็งแรงเหมือนกัน
ถ่ายข้างบนดีกว่า
ตามแต่ว่า
เอามา
อ่ะ
ถ่ายข้างบนเหรอ
เรา
อาเฮียบัสไป
นั่ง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 
แต่แล้วแต่
ถ่ายข้างบนดูดีกว่า
ให้ก่อน เอาคงก่อนนะ โอ้ อากงสุขภาพร่างกายของคุณแข็งแรงนะคะ อยู่เย็นเป็นสุขเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกหลานต่อไป อย่าเจ็บอย่าไข้นะคะอากง
ทุกคนอานนท์ตบเลย
สุขภาพร่างกายของอากงนะคะ มีความสุขเยอะๆแข็งแรงแข็งแรงนะคะอาม่า
ก็ถึงมา
อ้าวก็รูปหนึ่ง
มาถ่ายรูปเลย
อ่ะ
เราถ่าย
ระวังระวัง
ไม่อยู่ช็อตถ่ายรูป
อ้าว
ของบ้านถ่ายไหม
พี่ใหญ่
ไหน
ถ่ายดีมันเยอะเลย
ของบ้านนะ
เดี๋ยวมา
กล้องบ้านกล้องบ้านเหรอ
บ้านเดี๋ยวถ่าย
ก็โก บาสมาโกก็ขอให้อากงสุขภาพแข็งแรง มีความสุขมากๆอยู่กับอาม่าไม่เจ็บไม่ไข้มีเงินมีทองใช้เยอะๆอยู่ลูกหลานไปนานๆนะโก
ถ่ายรูปด้วยจะได้ไปลงไลน์ให้หน่อยเพราะว่า
อาม่าก็
เมื่อกี้กูไม่ได้ถ่ายรูปเลยเพราะกูอยู่นี่
ขอให้อาม่าสุขภาพแข็งแรงนะโกปีใหม่ก็ขอให้อาม่ามีความแรง
อันนี้ถ่ายให้
หนูถ่ายให้แล้ว
ไม่เจ็บไม่ไข้
ถ่ายรูปให้ฝั่งเมื่อกี้
ถ่ายให้ค่ะ
ช่วยลงไลน์ให้หน่อยเนาะ
ไปเที่ยวกันไปเที่ยว
ค่ะ
จะพี่ค่อยไปดึงออกมาจากไลน์
จีนกัน นะอาม่า
เดี๋ยวลงให้เลยเนี่ย
บ้านถ่ายให้ดูแล้ว
อะไร
ใช้กล้องบ้านถ่าย
อ้าวน้องจูน
ให้จูนก่อน
จูน จูนไป
เดี๋ยวลงให้ทุกคนเลย
ลงให้ทุกคนเลยนะ
นี่ นี่
งอายุยืน100 กว่าปี
โอ้โห
ขอให้
ไปทะเลอะไรนี่ก็ร้อง
ขอให้อยู่จน
อาเฉียอาเฉีย
จูนอายุ60
แล้วก็
จูนอายุ60
เกินไม่ค่อยเห็นหน้าเลย
หันหน้ามาสิลูก
ก็บอกอยู่จนอากง โกอายุ60โกคงก็150 ปี
โกเป็นฟอสซิลเลย
โอ้ยมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะ
มาหน้าบ้านพอดี เด็กแว้น
ไม่ใช่ขนาด
น้องโก้
ที่มา
ตัวแทนที่การพิโก้
ถ่ายรูปด้วยลูกถ่ายรูป
ตรงนั้น
แต่ถ่ายรูปลงไลน์ให้หน่อยนะ
ขอให้
เพราะพี่ถ่ายวี
ความสุข ภาพแข็งแรง
สองมือเลยก็สองมือ
สองมือก็
มีไม่มีปัญหาอะไร
ลดไปเรื่อยๆลดไปเรื่อย
มันบอกว่าไม่มีปัญหาอะไร
ได้ความจำดี
ๆเราจำดีๆอย่าเป็นอัลไซเมอร์
ถามแฟรงค์ด้วยนะ
ขอให้อาม่าสวยวันสวยคืน
นี่
นั่นแน่
สวยวันสวยคืนดิ
สวยวันสวยคืน
สวยวันเธอมาจัง
ไม่ซ้ำใครเลย
วันนี้ก็สวยนะ
ไม่ได้ยิน
วันนี้ก็สวย
สองมือ
อยู่นานๆครับผม มีความสุขมากๆครับ
แข็งแรงแข็งแรง
ขอบคุณครับ
อยู่จน100 กว่าปี
อยู่
อยู่จนโก้มีเมียนะ แล้วก็มีลูกมีหลาน
ไม่ต้องขนาดนั้นผมว่าเอาบากลำบากอาม่าเปล่า นานเลยครับนานครับผมว่าลำบากอาม่าเปล่า
ใช่ได้ใช่ได้ ครบพอละโอเค
อันนี้เป็นช่วงเช้า เดี๋ยวช่วงบ่ายก็จะมีโกตุกโกอ้วนโกเข่งจะมา
เดี๋ยวก็มา
ใครมานะ
โกตุกโกอ้วนโกเข่งก็จะมาตอนบ่าย ตอนเย็นนู่นเนี่ยเขาจะไปซื้อกับข้าวมาทำข้าวกินให้อากงอาม่าตอนเย็น อากงจะมาทำกับข้าวให้อากงอาม่ากินตอนเย็น อีบอกกำลังไปซื้อของสดอยู่